1 คือ QR code มันสแกนแล้วมันไม่ชัดครับ สแกนติดบ้างไม่ติดบ้าง 2 ครับผมในการเล่นเกมผ่านเครือข่าย 5G มันแหลกจริงครับในการใช้งานนะครับ สวัสดีครับ PrePlay นะครับผมวันนี้ PrePlay จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับผมข้อเสียที่พีเจอนะในการใช้งานตัว iPhone 14 Pro Max ครับตลอด 14 วันที่พีใช้งานมาพีเจอปัญหาอะไรบ้างเดี๋ยวพีจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับตามผู้ใช้จริงๆครับว่าเจอปัญหาอะไรบ้างที่พีเจอกับตัวนี้นะครับและพีจะขอพูดอย่างตรงไปตรงมานะครับผมในการใช้งานนะครับเพื่อผู้บริโภคผมทำการตัดสินใจว่าปัญหารุ่นนี้มันยังมีไหมณปัจจุบันนี้ครับใช้งานมาเกือบๆ 14 วันแล้วครับผมในการใช้งาน สำหรับข้อแรกนะครับข้อ 1 ที่พีเจอนะครับก็คือเรื่องการสแกน QR code ครับรู้สึกว่าในการสแกน QR code แล้วตัว QR code มันไม่ชัดครับสแกนติดบ้างไม่ติดบ้างครับผมในการใช้งานไม่ว่าสแกนจ่ายเงินสแกน QR code ครับรู้สึกว่ามันเบลอจริงครับตัวอย่างเช่นนะถ้าพีสแกนให้ดูนะครับตัวอย่างเช่นเดี๋ยวพีสแกน QR code นะครับนี่ครับถ้าพีสแกน QR code แล้วตัว QR code ครับมันไม่ชัดครับมันเบลอมากเลยครับผมแบบ มันเบลอแบบหงุดหงิดมากเลยครับผมในการใช้งานพี่เอาไปสแกน QR code ในการจ่ายเงินเนี่ยเอาแล้วมันสแกนไม่ได้ครับบอกเลยว่าสแกนไม่ติดบางทีแบบส่วนมากนะครับว่าสแกนไม่ติดอันนี้พี่จะขอพูดจริงๆเลยเนาะแบบว่าตามผู้ใช้จริงๆเลยว่ามันสแกนไม่ติดครับบางทีก็ติดอยู่นานๆเจอครับติดแต่พี่สแกน QR code ส่วนมากอะจะไม่ค่อยติดพี่ว่าข้อเนี้ยอาจจะรอตัว Apple อัปเดตครับหรือว่าตัว iOS อัปเดตเพราะว่าเซ็นเซอร์มันปรับใหม่เนาะเซ็นเซอร์มันใหญ่ครับเวลาเซ็นเซอร์ใหญ่เวลาเราเข้าใกล้วัตถุอย่างเงี้ยครับมันจะเบลอครับดังนั้นผมว่ารอ Apple อัปเดตแล้วกันครับผมในการใช้งานนะครับข้อ 2 ที่พี่เจอนะครับผมในการเล่นเกมพี่เล่นเกม ROV ครับถ้าพี่เชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi 5 โอเคเสถียรครับเมื่อพี่เชื่อมต่อผ่านเครือข่ายคลื่น 5G ครับพี่ทดสอบจาก 2 เครือข่ายแล้วมันก็ไม่เสถียรครับมันแหลกจริงในการเล่นเกมนะครับถ้าเราเชื่อมต่อผ่านตัว Wi-Fi 5 ถือว่าเสถียรครับแต่เมื่อเราเชื่อมต่อผ่านเครือข่ายคลื่นนะครับ 5G ที่เป็นสัญญาณส่งมาให้เราครับรู้สึกว่าเล่นเกมคือแหลกจริงครับในการใช้งาน ROV อัปเดตใหม่ตัว Dynamic Island ตัวนี้ไม่บดบังแล้วนะครับแต่เล่นเกมตอนนี้คือโอกาสที่จะแหลกคือสูงมากครับพี่เจอต่ำสุดคือ 50 เฟรมครับในการเล่นเกมผ่านคลื่นตัว 5G ครับปิงเยอะมากรู้สึกว่าการส่งข้อมูลตัวนี้ยังไม่เสถียรเท่าไหร่ครับอาจจะรอตัว iOS อัปเดตให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับข้อที่ 3 ที่พี่เจอนะครับคือ การย้ายเครื่องครับ ตัวอย่างเช่น สมมติเครื่องนี้เป็น iOS ใช่ไหมครับ ย้ายมา iOS เวอร์ชันล่าสุดเนี่ยครับผม ในการย้ายเครื่องถ้าเราไม่อัปเดตเราเปิดเครื่องมาใหม่จากกล่องเนี้ย มันจะเกิดการค้างประมาณ 15 นาที คืออารมณ์เหมือนเราว่า เอ้ย เครื่องเราพังหรือเปล่าเนี้ยครับผม จริงๆอ่ะ มันกำลังทำงานครับ 15 นาที มันเป็นบั๊กครับของ iOS รุ่นใหม่กับตัว iPhone 14 Pro Max Apple ได้ทำการอัปเดตแล้วนะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนซื้อมาแนะนำว่าให้อัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ก่อนทำการย้ายเครื่องนะครับผมจากรุ่นเก่ามารุ่นใหม่ครับ ผมน่ะตกใจมากเลยที่ผมซื้อมาแล้วเครื่องไม่ติดอย่างเงี้ยครับผมในการใช้งานจริงๆอ่ะรอเกือบ 15 นาทีคิดในใจว่าเฮ้ยต้องไปส่งศูนย์ซ่อมหรือเปล่า ซื้อมาวันแรก10วันที่ 16 กันยาครับ ซื้อมาย้ายเครื่องเสร็จ ผมย้ายเครื่องจาก 500 จิกไปยัง 500 จิกครับ 512 เนี่ย ใช้เวลา 3 ชั่วโมงครับ เครื่องดับครับผม ตกใจมาก พอผ่านไปผมกดปุ่มนะครับ ผมแนะนำว่ากดปุ่มนะครับ power และเพิ่มเสียงครับ กดค้างไว้ประมาณ 15 วิ มันก็เกิดการรีเซ็ตใหม่ครับ คือว่าโอเคมาก ข้อมูลกลับมาทุกอย่าง ถือว่าโล่งอกครับ แนะนำว่าให้อัปเดตเป็นเวอร์ชันอันนี้ปัญหาที่ทุกคนเจอมากตอนนี้ คือเยอะมากครับ ย้ายเครื่องไม่สำเร็จอะไรทุกอย่าง เป็นปัญหาของรุ่นนี้ที่เจอเยอะมากครับผมในการใช้งานครับ แล้วก็ที่พี่เจอครับคือการใช้แป้นพิมพ์ครับ แป้นพิมพ์เนี่ย เวลาเราพิมพ์ปั๊บ เฮ้ย บางทีแป้นพิมพ์มันหาไม่เจอ มันไม่ขึ้นครับ อารมณ์เหมือนใครเคยใช้ iPad แล้วแป้นพิมพ์มันอักษรมันมั่วซั่ว หรือว่ามันไม่ขึ้นอย่างเงี้ย คุณจะเจอใน iPhone รุ่นนี้แน่นอนครับ ในการใช้งานครับ เพราะว่าผมเจอบ่อยมากครับ แนะนำว่าให้รีแอปใหม่หรือว่าเปิดปิดเครื่องใหม่ครับ หรืออาจจะรอทาง Apple อัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่ แนะนำว่าให้อัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่ๆเรื่อยๆครับ ถ้าเราซื้อรุ่นใหม่แนะนำว่าอัปเดตเลย เพราะว่า Apple ครับผมจะแก้ปัญหาเรื่อยๆครับผม เพราะว่าบัตรมันยังเยอะเนาะ มันเพิ่งเปิดตัวครับผมในการใช้งานจริงๆ iOS 16 ตัวนี้ครับ มันอัปเดตเป็นตัวล่าสุดแล้วนะที่ผมใช้งานมา แต่มันอาจจะยังไม่เสถียรเนาะในการใช้งานนะครับ และข้อสุดท้ายนะครับที่คนเป็นปัญหาเยอะคือเรื่องแบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่ถ้าเราซื้อมาใหม่เฮ้ยเรายังไม่ชิน แบตไม่อึดจริงครับ บอกเลยว่า 1 วันผมชาร์จเกือบ 2 ครั้งแรกๆนะครับ แต่พอใช้งานไปเรื่อยครับ เราอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุด แบตมีการแก้ปัญหารู้สึกว่าจะอึดขึ้นกว่าเดิมนะครับผมในการใช้งานแต่บางทีบางคนครับ ถ้าเปิดแสงหน้าจอเพราะว่าหน้าจอตัวนี้ครับ มันเป็นหน้าจอแบบตัวนินที่เยอะมากครับทำให้มันกินแบตเตอรี่มากนะครับผมในการใช้งานแนะนำว่าปรับแสงประมาณกลางๆครับใช้งาน ถ้าใครอยากปรับสุดก็ได้ครับ แต่แบตอาจจะกินเนาะมันก็อยู่แล้วครับผมในการใช้งานเห็นหลายคนบอกว่าแบตไม่อึดจริงๆอ่ะแบตมันอึดนะ เพราะว่ามันเปิดแสงหน้าจอสูงสุดไงครับ มันเลยกินแบตอารมณ์เหมือนเราใช้โน้ตบุ๊กใช้ตัว Mac ใช้ iPad ถ้าเราเปิดแสงหน้าจอสูงสุดปั๊บแบตนี่คือเผาผลาญพลังงานของเราครับไม่ว่ารุ่นไหนก็ตามครับ เปิดแสงหน้าจอสูงสุดนี่ กินแบตแน่นอนครับ แต่ตัว iPhone 14 Pro Max ผมว่าแรกๆผมใช้งานมา มันอาจจะกินแบตมากกว่าตัว 13 Pro Max นะครับ แต่พอใช้งานผ่านไปเรื่อยๆรู้สึกว่าแบตมันก็อึดกว่าตัว 13 Pro Max อยู่นะในการใช้งานนี่แหละเป็นปัญหาข้อเสียที่ผมเจอคือเรื่องแบต ถ้าเพื่อนๆเจอเรื่องแบต เช่น แบตบางทีเราชาร์จไปแล้วเอ๊ะความร้อนปั๊บมันจะไม่ได้เต็มร้อยนะครับ มันจะอยู่ที่ 80 ในการชาร์จแนะนำว่าเราไปปิดฟังก์ชันนี้ได้นะครับ มันอยู่ที่ตรงตั้งค่าแบตเตอรี่ครับ ปิดให้มันไม่ต้องสุขภาพแบต ให้มันชาร์จให้เราความร้อนปั๊บชาร์จไปถึง100เลยครับผมในการใช้งานนะครับ ผมที่พีเจอนะครับผมในการใช้งานตัว iPhone 14 Pro Max ใน 14 วันที่พีเจอคือพีจะสรุปให้ฟังดังนี้เลย 1 คือ QR code มันสแกนแล้วไม่ชัดครับ สแกนติดบ้างไม่ติดบ้าง 2 ครับผมในการเล่นเกมผ่านเครือข่าย 5G มันแหลกจริงครับในการใช้งานนะครับ และ 3 นะครับผมในการย้ายเครื่องครับบางทีมันดับไปครับแนะนำว่าอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ 4 นะครับผมแป้นพิมพ์มันหายไปนะครับผมในการใช้งานนะครับ 5 ครับผมแบตเตอรี่มันไม่ได้อึดเท่าที่ควรนะครับในการใช้งานแนะนำว่าใช้ไปเรื่อยครับผมเดี๋ยวมันอัพเป็นเวอร์ชันล่าสุด มันก็จะเสถียรครับสำหรับวันนี้ PrePlay ก็จะไปแล้วผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ